ตอนที่74ลาขาด คุณไม่รู้หรือยังไงว่าภายในสำนักงานนักผจญภัยมันมีกฎห้ามนักผจญภัยก่อความวุ่นวายนะ ต๊อบที่พุ่งเข้ามากระแทกเข่าลอยอัดใส่เต้จนเซถลาไปเอ่ยถามขึ้น จากนั้นจึงหันไปยกมือส่งสัญญาณให้คนของตนเข้ามาพยุงร่างของชัยวัฒน์ออกไป หลังจากปั้นยิ้มขึ้นบนใบหน้าเต้ก็เอ่ยตอบกลับ เท่าที่ผมรู้คือผมไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ได้ยินอย่างนั้นต๊อบก็เหลือบมองไปยังชัยวัฒน์วูบหนึ่งถ้าจะให้พูดแล้วตัวต๊อบเองก็พอจะรู้จักลักษณะนิสัยของผู้เป็นน้องตนอยู่บ้าง ถึงจะเป็นอย่างนั้นแล้วยังไง ไม่คิดหรอว่าลงมือหนักจนถึงเลือดถึงเนื้อกันแบบนี้มันเกินไปหน่อย เกินไป เอ่ยถามกลับเสร็จเต้ก็แค่นเสียงหัวเราะออกมา นี่นักผจญภัยระดับเอสเนี่ยเขาเป็นแบบคุณกันหมดหรือเปล่าครับ รู้หรือเปล่าว่ามันตลกนะที่คุณพูดมาถือหางพวกตัวเองซึ่งทำผิดทุเรศจริง เต้เอ่ยเมื่อเห็นถึงสีหน้าของอีกฝ่ายที่ปั้นยาก เต้ก็เอ่ยขึ้นต่อ หรือไม่จริง ผมต้องยอมเป็นฝ่ายถูกไอ้ชัยวัฒน์นั่นอัดสินะ ถึงจะเหมาะสมในสายตาของนักผจญภัยระดับเอส ต๊อบยังไม่ทันที่จะได้ตอบอะไรก็เกิดเสียงโวยวายดังแทรกขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น นี่ ผมว่าทุกคนใจเย็นๆกันก่อนจะดีกว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นแน่ๆคุณเต้คุณต๊อบผมว่าพวกเราทำใจให้เย็นแล้วนั่งลงช่วยกันหาทางออกที่เหมาะสมจะดีกว่าการใช้กำลังนะ ที่สำคัญการใช้กำลังแก้ปัญหามันก็ผิดกฎด้วย พรชัยซึ่งตระหนักในสถานการณ์พยายามเข้ามาเป็นตัวกลางเอ่ยขึ้น ได้ยินอย่างนั้นเต้ก็ส่งเสียงร้อง อออกมาเสมือนกับนึกอะไรได้จากนั้นจึงเอ่ยขึ้น แบบนี้นี่เองสรุปคือวันนี้ที่นัดผมเข้ามามีคุณพี่ต๊อบนักผจญภัยระดับเอสสุดเท่คนนี้คอยเป็นคนคุมสินะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมขอลาดขาดดีกว่า เต้เอ่ยจากนั้นจึงหันกลับไปหาแต้ว คุณพวกเรากลับกัน คุณเต้ทำแบบนี้มันไม่เป็นผลดีกับคุณเลยนะ การหันหลังให้กับรัฐบาลมันมีแต่จะสร้างปัญหา และไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้น พรชัยเอ่ย นี่กำลังขู่กันอยู่หรอคะ ถ้าสิ่งที่กำลังทำอยู่คือการขู่ลองคิดใหม่ดูดีดูดีนะคะ แต้วที่ด้านหลังเอ่ยขึ้นพร้อมกับมองจิกใส่พรชัย ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แค่อยากจะบอกว่ายังไงให้ความร่วมมือกับภาครัฐก็ดีกว่าแน่นอน ในหลายๆเรื่อง พรชัยเอ่ยแก้ ก็ไม่แน่เสมอไปหรอกค่ะถ้าการร่วมมือกับภาครัฐหมายถึงการต้องเข้าไปอยู่ในระบบที่ไม่โปร่งใส แต้วแค่นเสียงเอ่ยปะกลับไม่คุยก็ไม่คุยจะยังไงจนถึงตอนนี้รัฐบาลก็แทบจะไม่ได้สนับสนุนอะไรคุณอยู่แล้วนี่ แต้วเอ่ยกับเต้ พอทั้งสองหันหลังกลับเสียงของต๊อบก็ดังขึ้น ยังไปไม่ได้ พร้อมกันนั้นต๊อบก็เร่งฝีเท้าจ้ามอเดินเข้าหาเต้ที่หันหลังอยู่ เต้ที่หันหลังอยู่แค่นเสียงพร้อมกับรอยยิ้มที่ปรากดอแน่นอนว่าเต้ย่อมไม่คิดว่าตนจะสามารถเดินจากไปได้ในลักษณะนี้ได้อยู่แล้วจะยังไงต๊อบซึ่งเป็นถึงนักผจญภัยระดับเอสคงไม่ยอมปล่อยให้ตนที่อัดชัยวัฒน์จนอยู่ในสภาพแขนหักเลือดโชกจากไปอย่างแน่นอนเพราะการทำแบบนั้นมันจะเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของต๊อบเองและยังส่งผลกระทบหลายอย่างต่อผู้ใต้บังคับบัญชา หมุนตัวหันหลังกลับมาพร้อมกับที่ยกมือขึ้นปัดมือของต๊อบซึ่งพยายามยื่นออกมาคว้าจับบริเวณหัวไหล่ของตนออกให้ห่างไปเสร็จเต้ก็ตัดสินใจใช้โอกาสนี้ในการทดสอบความสามารถของต๊อบซึ่งเป็นนักผจญภัยระดับเอสไปด้วย หลังจากที่ถูกปัดแขนให้เหวี่ยงกระเด็นออกต๊อบซึ่งสัมผัสได้ถึงมวลพลังงานที่ไหละมารวมศูนย์อยู่ในบริเวณกำปั้นของเต้ก็ม่านตาขยายออกอย่างเหนือความคาดหมายด้วยเพราะไม่คิดว่าอยู่ๆอีกฝ่ายจะกล้าลงมือหนักกับตนซึ่งเป็นถึงนักผจญภัยระดับเอสจากนั้นภาพจำที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเต้ผ่านคอลิปวิดีโอลับก็แล่นปรากดอขึ้นมาภายในห้วงความคิดหรือว่า นึกคิดได้แบบนั้นต๊อบก็รีบเบี่ยงตัวหลบอัญประกาศคู่อัศเจรีอัญประกาศคู่เห็นว่าเพียงแค่ตนเริ่มหน่วงพลังรวมศูนย์มาไว้ที่กำปั้นต๊อบก็รีบเปลี่ยนท่าร่างและพลิกตัวหลบเลี่ยงเต้ก็เหมือนจะสามารถเข้าใจอะไรได้เพิ่มขึ้นหรือว่าไอ้บ้านี่มันจะระวังฝ่ามือมังกรถล่มฟ้า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่ามันศึกษาข้อมูลของเรามาก่อนแล้ว แต่จากไหนคิดสงสัยกับตัวเองได้อย่างนั้นเต้ก็ดึงรั้งพลังกลับปากก็เอ่ยขึ้นพอแค่นี้เถอะส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นนะมันก็แค่การแก้แค้นส่วนตัวผมไม่รู้มาก่อนนะว่าไอ้ชัยวัฒน์มันเป็นคนของคุณเต้บอก ชำระแค้นส่วนตัวต๊อบเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ ก็ถ้าอยากจะรู้ก็ไปถามคนของคุณเอาเองจะดีกว่านะที่สำคัญผมว่าเราอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปมากกว่านี้เลยเต้บอกจากนั้นจึงหันหลังกลับ ลังเลใจอยู่ชั่วครู่หนึ่งจากท่าทีที่เปลี่ยนไปของเต้สุดท้ายแล้วต๊อบก็ตัดสินใจจะหยุดเรื่องทั้งหมดเอาไว้แค่นี้ เห็นอย่างนั้นพรชัยที่ดูอยู่ห่างๆก็ถอนหายใจออกมา นึกว่าจะหวดกันต่อซะแล้วหลังจากที่เดินฉากออกมาระยะหนึ่งแต้วก็เอ่ยขึ้น เต้หัวเราะถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะถือเอาโอกาสนี้ทดสอบดูว่าแอรงเอสเขาเก่งขนาดไหนอยู่เหมือนกันถึงแม้จะพอประเมินได้แล้วก็เถอะ แล้วทำไมยอมถอยละเมื่อกี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนี่อยู่ๆคุณก็หยุดไปซะงั้นแต้วถาม ผมไม่อยากจะให้เรื่องมันบานปลายที่สำคัญในศูนย์นักผจญภัยมันก็ไม่ใช่ที่ซึ่งเหมาะนักอีกทั้งการมีปัญหากับนักผจญภัยระดับเอสตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องฉลาดเลยผมยังต้องการเวลาเต้บอก อ้าวแล้วอย่างนั้นไปหาเรื่องไอ้คนที่ชื่อชัยวัฒน์นั่นแต่แรกทำไมแปลกคนจริง แต้วเอ่ยงงเต้ถอนหายใจผมก็คนนะคุณใช่ว่าจะรู้ไปทุกเรื่องแค่นี้ก็พอจะได้รู้อะไรมาบ้างแล้ว ได้ยินแบบนั้นแต้วก็ตาเป็นประกายเอ่ยถามไหนรู้อะไรบอกฉันสิถ้าสู้กันสู้ได้ไหม เหลือบมองแต้วอยู่วูบหนึ่งเต้ก็ตัดสินใจบอกผมคิดว่ายัง อัญประกาศคู่ปรัชนีอะไรสู้ไม่ได้หรอก็คุณจัดการไอ้ระดับ A นั่นได้สบายเลยไม่ใช่หรือไงแล้วทำไมถึงยังสู้ระดับ S ไม่ได้ แต้วเอ่ยเสียงอ่อยคุณน่ะยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะชีวิตมันไม่ใช่การเดิมพันนะคุณแพ้แล้วแก้ไขใหม่ไม่ได้เพราะแบบนั้นคุณต้องเก็บทุกรายละเอียดนำข้อมูลมาวิเคราะห์ห้ามเสี่ยงโดยไม่จำเป็นบางทีไอ้ที่คิดว่าได้มันก็อาจจะกลายเป็นไม่ได้กลับกันไอ้ที่คิดว่าไม่ได้ก็อาจจะมีช่องทางให้เป็นไปได้สำหรับผมข้อมูลที่สามารถนำมาใช้ประเมินตอนนี้ยังน้อยเกินไปผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับระดับ S ที่ชื่อท็อปนั้นเลยกลับกันอีกฝ่ายดูเหมือนนะว่าเขาจะรู้ข้อมูลของผมมาพอสมควรถ้าสู้กันตอนนี้ที่เสียเปรียบยังไงก็เป็นผมสำคัญที่สุดคือตอนนี้มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องดึงดันหาเรื่องใส่ตัวก็อย่างที่คุณพรชัยเขาบอกนั่นแหละผมมีแต่เสียกับเสียส่วนไอ้ชัยวัฒน์นั่นคุณเอามาเทียบไม่ได้หรอกถ้าเปลี่ยนเป็นสู้กันด้านนอกจะจัดการมันคงไม่ง่ายอย่างครั้งนี้ที่เห็นง่ายๆแบบนั้นก็เพราะมันประมาทที่ประเมินผมจากแค่ระดับมานาสุดท้ายผลก็เลยออกมาทำให้มันคิดว่าผมอ่อนแค่นั้นแหละเต้เอ่ยอธิบาย ค่ะครูเต้แต้วเข้ามากอดแขนยิ้มเอ่ยอย่างนั้นเมื่อตารางนัดถูกยกเลิกไปแล้ววันนี้ครูเต้จะพาแฟนไปเที่ยวที่ไหนคะ แสดงท่าทีอิดออดอยู่ชั่วครู่หนึ่งเต้ก็เอ่ยขึ้นก็บอกว่าจะไปดูเรื่องบ้านไม่ใช่หรอจัดการให้เสร็จเป็นเรื่องๆก่อนเถอะ กลับมาที่ตอบซึ่งตอนนี้กำลังไล่สายตาดูเอกสารซึ่งอยู่ในกำมือทำไมกูถึงไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมาก่อน ต๊อบเงยหน้าขึ้นมาเอ่ยถามเสียงเรียบพี่ผมคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องรายงานให้พี่รู้ชัยวัฒน์ซึ่งกำลังรับการรักษาจากฮิลเลอร์เอ่ยตอบ ได้ยินแบบนั้นต๊อบก็โยนแฟ้มเอกสารที่อยู่ในมือทิ้งไปปากก็เอ่ยขึ้นออ ตอนนี้แกคือคนตัดสินแล้วสิว่าฉันควรที่จะรู้หรือไม่รู้เรื่องอะไร ใช่ไหมไอ้วัดไม่ใช่อย่างนั้นพี่ผมแค่กลัวว่ามันจะรบกวนพี่ชัยวัฒน์เอ่ย ตอบแค่นเสียงหลังจากนี้แกหลบไปอยู่ที่เวียดนามสักพักห้ามกลับมาจนกว่าฉันจะเคลียร์เรื่องทางนี้จบ พี่แต่ทางนั้นผมไม่รู้จักใครจะให้ไปอยู่ที่นั่น ชัยวัฒน์เอ่ยแย้งขึ้นหากแต่เมื่อเห็นถึงสายตาของต๊อบที่มองมาชัยวัฒน์ก็ต้องหยุดคำพูดของตนไว้ กูต้องพูดซ้ำไหมต๊อบถามไม่ครับชัยวัฒน์ตอบที่ทำแบบนี้ก็เพื่อตัวของมึงเองไอ้วัดไอ้คนที่มึงไปมีเรื่องด้วยนะมันไม่ธรรมดาก็ถ้ามึงคิดว่าวันนี้มึงแพ้เพราะประมาทกูบอกได้เลยว่าให้คิดใหม่เพราะแบบนั้นช่วงนี้หลบไปก่อนจนกว่ากูจะคุยกับทางนั้นรู้เรื่องคือดีที่สุดถ้าไม่อย่างนั้นแม้แต่กูก็คงรับประกันความปลอดภัยให้กับมึงไม่ได้ต๊อบบอก ร้ายแรงขนาดนั้นเลยหรอพี่ ชัยวัฒน์เอ่ย เห็นแบบนั้นต๊อบก็หันไปหยิบและโยนแท็บเล็ตซึ่งมีไฟล์วิดีโอการต่อสู้ของเต้กับราชินีแมงมุมนางพญาบางส่วนอยู่ให้กับชัยวัฒน์ไฟล์ลับพวกนี้กูได้มาจากทางกองทัพนักผจญภัยปริศนาที่จัดการกับเหตุการณ์เกตสั่นไหวเมื่อครั้งก่อนด้วยตัวคนเดียวก็มันนี่แหละ หายดีแล้วมึงก็เตรียมเก็บข้าวของไปกบดานที่เวียดนามก่อน รอให้เรื่องมันเงียบแล้วค่อยกลับมา